สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการ City Home รัตนาธิเบศร์นะครับผมโครงการนี้จะอยู่ใกล้กับห้างเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ห้องนี้อยู่อาคาร A นะครับหรืออาคารที่อยู่ด้านในชั้น 8 ครับเป็นห้องขนาด 32 ตารางเมตรเป็น type studio นะครับผม นี่คือสภาพห้องจริงกันเลยเดี๋ยว ตัวห้องครับก็มีเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ตามนี้เลยนะครับผม ก็จะมีตัวโซฟานะครับแล้วก็มี เตียงบวกที่นอน 5 ฟุตนะครับผม แล้วก็ข้างๆเนี่ยก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่ built-in แล้วมาจากโครงการเป็นแบบบานเปิดนะครับแล้วก็มีกระจกในตัว ฝั่งนี้ก็จะมีโต๊ะทานข้าวบวกเก้าอี้แล้วก็มีชั้นวางทีวีให้ ห้องน้ำก็จะเป็นสุขภัณฑ์ไซส์มาตรฐานที่โครงการให้มาแต่ว่าจะมีฉากกั้นอาบน้ำนะครับแยกส่วนแห้งส่วนเปียกให้ด้วยแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้1เครื่อง ห้องครัวเนี่ยก็จะมีกระจกฉากกั้นนะครับผมกั้น เวลาทำกับข้าวก็จะไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นที่ลอยเข้ามาแล้วก็ในห้องครัวเนี่ยก็จะมีตัวตู้เย็นครับผมมีไมโครเวฟให้มีเคาน์เตอร์ครัวให้แล้วก็ ระเบียงห้องเนี่ยจะเป็นวิวท้ายโครงการเลยทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับวิวจะโปร่งโล่งสบายตามากๆเลยครับผม คอนโด City Home รัตนาธิเบศร์นะครับอาคาร A ชั้น 8 ขนาดห้อง 32 ตารางเมตร type studio เฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้ามีให้ตามนี้เลยปล่อยเช่าเดือนละ 5,500 บาทเท่านั้น ใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริงสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือ ID Line นะครับที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมขอบคุณมากๆสวัสดีครับผม